เราดีใจได้แต่เราไม่ควรดีใจจนเกินไป แต่ผมคิดว่ามันกำลังจะเป็นลางร้าย
อืม
คุณจะคิดว่าไทยจะกลับมาชนะเกาหลีที่ราชมังผมบอกได้เลยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าเชียร์บอลเหมือนรักใครสักคนหนึ่ง
พี่แชมป์คะเรื่องบอลไทยพี่รู้สึกว่ายังไงบ้างคะที่ไทยเจอกับเกาหลีที่ผ่านมาจ้ะ
ผมว่าเมื่อคนกำลังคุยกับแชมป์จัดไปคุณก็ต้องคาดหวังอะไรที่คุณไม่ได้ยินมาก่อนใช่ไหม
ทุก
ตอนนี้ทุกคนความรู้สึกเป็นยังไงคุณบิว
คนส่วนใหญ่ก็เออดีใจที่เสมออะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ต้องเปิดฉากก่อนนะว่า ผมว่าผมรักชาติมากนะครับ
อืม
แล้วก็อยากเห็นทีมชาติไทยไปมากที่สุดแต่ผมอยากจะพูด ในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือความดีใจครับ ผมว่าเราดีใจได้แต่เราไม่ควรดีใจจนเกินไปเพราะเป้าหมายของเรามันยังไม่บรรลุเลยคือมาวันนี้เราไปเสมอเขาได้ หนึ่งหนึ่ง ถูกไหม
อืม
แต่ยังไม่ได้การันตีว่าการลุ้นไปบอลโลกรอบสุดท้ายของเราเนี่ยมันชัดเจนเหมือนกับมันเพิ่งเริ่มอะครับ คุณจำบอลโลกปี สองพันสิบแปด ได้ไหมตอนที่เกาหลีสามารถชนะ แชมป์โลก อย่างเยอรมนีได้
อืมจำได้
เขาดีใจตอนแรกแต่สุดท้ายเขาร้องไห้เพราะอะไร เขาชนะเยอรมันรอบสุดท้ายได้ สองศูนย์ แต่สุดท้ายเขาตกรอบแบ่งกลุ่มเขาไม่ได้ไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ก็คือเสียใจ
หมายความว่าเป้าหมายของคุณไปบอลโลกแต่มาตอนเนี้ยปฏิกิริยาของบางคนเนี่ยเหมือนกับเราได้ไปบอลโลกแล้ว ฉะนั้นเราดีใจได้ฮะแต่เราจะดีใจสุดๆได้ต่อเมื่อหนึ่งเราไปบอลโลกสองเราเข้ารอบสิบหกกับสามเราเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกฉะนั้นถ้าเราไปดีใจอะไรเยอะแยะมากมายตอนนี้จนเกินไปเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ดี เอฟเฟกต์ที่ไม่ดีคืออะไร คุณรู้จัก ทีมอินเตอร์มิลานที่อิตาลีใช่ไหม
อือฮึที่เราไปสนามอ่ะอ่ะฮะ
สลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยเคยพูดไว้ว่าปัญหาของอินเตอร์สมัยก่อนเนี่ยอินเตอร์เนี่ยมีเจ้าของที่ค่อนข้างมีกะตัง นะครับแล้วมีวันหนึ่งสลาตันก็เข้าไปคุยกับประธานสโมสรว่าผมรู้แล้วแหละ คุณรวยกองเชียร์เยอะแต่ทำไมทีมคุณไม่เคยได้แชมป์
ทำไมอ่ะ
ประธานก็บอกอะไร
อืม
เขาบอกทุกครั้งเวลาทีมชนะเนี่ยคุณก็อัดฉีด
เอาเงินใช่ไหมคะ
เอาเงินอัดฉีดทุกครั้งที่ชนะเขาบอกคุณ
อืม
อย่าไปแจกกระปิดกระปอยรอเป็นแชมป์ลีกทีเดียวแล้วคุณแจกตู้มเดียวเลย นักกีฬาก็จะได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนเห็นไหมฮะฉะนั้นคุณจะเห็นสิ่งที่
จริง
คล้ายคลึงกันระหว่างสลาตันกับทีมชาติเกาหลีก็คือการเล่นหนึ่งนัดที่มันโคตรจะดีจริงๆอ่ะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยถ้าวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการก็คือแชมป์หรือไปบอลโลกยังไม่เกิดขึ้น
จริง
ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นว่าตอนนี้ผมก็ดีใจมากแต่ผมคิดว่ามันกำลังจะเป็นลางร้าย
อืม
เหตุผลที่คุณเสมอเกาหลีได้เนี่ยถ้าเกิดคุณดูรูปเกมก็คือเกาหลียิงชนเสาชนคานโกเซฟรูปเกมเราเป็นรองเขามากๆมันเหมือนมวยอ่ะเขาต่อยโป้ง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 แต่เราดันไม่โดนน็อกไงแต่บังเอิญบอลมันไม่เหมือนมวยมันตัดสินกันแค่ประตูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูรูปเกมเราก็เป็นรองได้อย่างชัดเจนการเสมอถือว่าน่าประทับใจไหมใช่ แต่ถามว่า คุณจะคิดว่าไทยจะกลับมาชนะเกาหลีที่ราชมังผมบอกได้เลยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเหตุผลที่เกาหลีเนี่ยเล่นได้ไม่ดีมากคือหนึ่งเนี่ยแผลยังไม่สมานไอ้เรื่องที่เขามีเรื่องกันบนโต๊ะกินข้าวที่ผมได้เล่าไปในช่องแชมป์จัดไปกับสองหลังจากจบเกมที่นักเตะสองคนซูเปอร์สตาร์มีเรื่องกันเนี่ย เยอร์เกนคลินส์มันโค้ชก็โดนเชิญออกไปฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมัน unstable หรือมันยังไม่มั่นคงแต่มาวันนี้เนี่ย ที่หลายคนคิดว่าเราเสมอเกาหลีที่บ้านได้ หมายความว่าเราจะสามารถกลับมาชนะที่ราชมังคนที่ดูกีฬาเยอะๆก็จะบอกคุณคิดผิดแล้วเกาหลีครั้งนี้จะจับเข่ากันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่สามัคคีกันถ้าเรายังคงดูถูกไทยอยู่อันตรายดังนั้น
อืม
หลายคนไปราชมังบอกว่าเราต้องชนะผมพูดได้เลยครับว่า ได้เสมอก็สุดยอดแล้วแล้วโอกาสที่จะแพ้สูงมากๆเพราะวันนี้เกาหลีถูกปลุกตื่นแล้วแล้วเราเองก็ต้องตาดูดาวเท้าติดดินต่อไปเพราะเป้าหมายจริงๆที่ต้องการยังไม่เข้าใกล้ก็คือไปบอลโลกอย่าดีใจเกมเกมเดียววันวันเดียว เมื่อทุกอย่างบรรลุค่อยมาดีใจกันอย่างจริงจังเพราะมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะวัฏจักรของบอลไทยแย่มากๆไร้ศรัทธาเล่นดีเกมหนึ่งศรัทธากลับมาแล้วก็วนอย่างเงี้ยมันวนมาอย่างเงี้ยในช่วงที่ผมทำรายการมาเนี่ยจะยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีแล้วปะ
สามสิบ สี่สิบปีแล้วฉะนั้น
อืม
เราต้องอย่าเชียร์บอลเหมือนรักใครสักคนหนึ่งเวลาความรักของคนต้องดูกันนานๆกีฬาก็เหมือนกันดูเกมเดียวไม่ได้เลยฮะ
อืม ไม่ได้อืม
ฉันทุกอย่างต้องดูภาพรวมเดินออกมา เดินออกมา แล้วก็เอาเวลามาดูภาพใหญ่ดีกว่าตอนนี้ผมได้ข่าวแฟนกองเชียร์ไทยหลายคนก็ไม่พอใจนะ เพราะว่าในยุคสมัยที่มัน พัฒนาไปเนี่ยระบบจัดการตั๋วของเราเนี่ยล้าหลังผมทราบข่าวมาว่าคนที่ไปซื้อตั๋วตอนนี้ตั๋วเขียนว่า Festival Festival เนี่ยความหมายบ้านๆก็คือใครมาก่อนได้ก่อนซึ่งจริงๆเนี่ยการที่คุณซื้อตั๋วราคาค่อนข้างสูงไปนั่งฝั่งอัฒจันทร์ที่มีหลังคาเนี่ย มันควรจะมีเออมันไม่มีอันอันนี้คือแฟนบอลหลายคนมาบอกผมซึ่งผมก็บอกว่า
มันต้องมีหมายเลขปะพี่แชมป์ อ้าว อ้าวแล้วแล้วทำไงก็คืนไปก่อนก็
ก็ไปก็ไปก่อนคือมันก็มั่วไงคือคือที่มั่วอยู่แล้วก็จะมั่วกันอย่างฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า
เอา เอา
ด้วยภาพใหญ่ของคุณตอนนี้ แต่ระบบพื้นฐานคุณไม่ได้อะ
อืม
ยังไงมันก็ไม่ได้ ก็ลองดูแล้วกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดจะแม่นแค่ไหนก็ดีที่สุดก็คือเสมอแหละส่วนถ้าเกิดตามคาดเกาหลีก็คงจะเอาจริงขึ้นและความที่เราดูอะไรสั้นๆเนี่ยเราอาจจะไป โยนความกดดันว่าอ้าวคุณไปเสมอเขาที่บ้านได้คราวนี้คุณต้องชนะเขาที่บ้านฉะนั้นเนี่ยแหละครับ
ต้องชนะเอออย่าไปกดดัน
มันจะบูมแรงกลับมาหาคุณผมก็ได้แต่เพียงพูดได้ว่าการสนับสนุนอะไรสักอย่างอะครับ เหมือนกับสินค้าเถื่อน ตราบใด ไม่มีคนอยากซื้อ ก็จะไม่มีคนขาย
อืม
ถ้าไม่มี demand ก็ไม่มี supply ลองไปตีความกันดูแล้วกันว่าผมกำลังพูดถึงอะไร
แต่ยี่สิบหกเราไม่ว่างเนาะเราเลยไม่ได้ไป
ยี่สิบหกพอดีผมติดงานสำคัญอยู่อะ
อืม
แล้วก็ตามที่บอกนะฮะ การสนับสนุนเนี่ย มันจะต้องมีเหตุผลมารองรับ เหมือนความรักอะครับใช้หัวใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้เหตุผลด้วย รักเธอ ดูเยอะๆ คลิปนี้เปลี่ยนโลก